นี่ครับติดแล้วฮะนี่นะครับ ติดแล้วนะครับ ที่เราจะนำไปประดับนะครับ พอดีผมสั่งไฟ LED แบบเป็นเส้นสำหรับตกแต่งป้ายมานะครับ แต่ว่าสั่งมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีขั้วต่อไม่มีอะไรนะฮะ เผื่อท่านผู้ชมนะครับ สั่งมาแล้วเจอแบบผมนะครับ ผมจะมาแนะนำการต่อนะครับสั้นๆนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็น LED ต่อกันเป็นเส้นนะครับ วิธีการต่อนะครับเขาจะไม่มีบอกขั้วนะครับ ว่าอันไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ จุดที่จะต่อนะครับ สังเกตตรงปลายสายนะฮะเขาจะมีจุดที่ว่าเป็นลายวงจรอยู่นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นม้วนยาวนะครับ แต่ว่าเวลาเขาแบ่งขายมาเขาก็จะตัดตรงรอยต่อตรงจุด ที่เป็นลายวงจรแบบนี้นะครับ
วิธีการนะครับผมก็จะใช้คัตเตอร์กรีดตรงที่เป็นพลาสติกหุ้ม ให้เห็นลายวงจรนะครับ แบบนี้นะฮะ เราก็จะได้จุดต่อง่ายๆนะครับ
นะฮะผมได้เตรียมแบตเตอรี่ 12 โวลต์มาทดสอบให้ดูนะครับ ง่ายนะครับนี่นะฮะบวกลบนะครับ 12 โวลต์ เราสามารถที่จะนำบวกลบไปเข้าทดสอบดูขั้วไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็น LED นะครับ ถ้าต่อไม่ถูกก็จะไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวลอง มั่วดูเลยนะครับนี่นะครับ นี่ไม่ติดใช่ไหมฮะ ไม่ติดใช่ไหมครับแล้วก็สลับครับ สลับเอาแดงมาใส่อีก ฝั่งนึงนะครับ แดงอีกฝั่งนึง แล้วก็ดำอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับติดแล้วฮะนี่นะครับ ติดแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับคือไฟประดับที่เราจะนำไปประดับนะครับ
หลอดไฟ LED แบบนี้นะครับ มักจะเป็นที่นิยมนะครับนำไปประดับตามป้ายต่างๆนะครับ ป้ายไฟป้ายโชว์ต่างๆนะครับ หรือว่าจะนำไปประดับในตู้ลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะสวยดีนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในการแนะนำวิธีการต่อหลอดไฟ LED แบบเส้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ